สวัสดีค่ะ KruPumBiO ค่ะ วันนี้ก็จะมาต่อกันที่เรื่องของการขับถ่ายนะคะ แต่เป็นการขับถ่ายในคนค่ะ เพราะนั้นอวัยวะที่ใช้ในการขับถ่ายในคนนั่นก็คือไตค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ไตคือ kidney ทำหน้าที่ขับถ่าย ขับถ่ายก็คือ excretion ureter คือท่อไต ดูคำศัพท์ไว้สักนิดนึงนะคะ ureter เนี่ย ter ก็ไตเนาะ แบบว่าคำมันคล้องกัน เผื่อเราจะได้หาเทคนิคการจำไม่ให้สับสนนะคะ เพราะนั้น ureter คือท่อไตค่ะ ลำเลียงน้ำไป urinary bladder urinary bladder ก็คือกระเพาะปัสสาวะค่ะค่ะ จริงๆมันจะต้องเป็นลำเลียงน้ำไป urinary เนาะ ก็ต่อด้วยฉี่ออกทาง urethra เพราะนั้นท่าก็ท่อ urethra คือท่อปัสสาวะค่ะ เพราะนั้นก็ต้องดูคำศัพท์นิดนึงนะคะ เราจะได้ไม่สับสน และฝึกจำคำศัพท์ไปด้วยค่ะ medulla คือชั้นใน medulla คือบริเวณที่อยู่ส่วนในนะคะ ถ้าเราผ่าไตตามยาวเนี่ย ไตจะแบ่งออกเป็นสองบริเวณ medulla คือชั้นใน cortex ชั้นนอกไง บริเวณส่วนในเราเรียกว่า medulla นะคะ แต่บริเวณส่วนนอกเราจะเรียกว่า cortex ค่ะส่วนหน่วยไตคือ Nephron ไตแต่ละข้างนะคะ จะมีหน่วยไตเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหน่วยนะคะค่ะ อย่างนี้เราเอาภาพไตมาหนึ่งข้างนะคะ ก็จะมีหน่วยของไตนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ มาดูภาพนี้ครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าดูสีแดงๆนะคะ สีแดงเนี่ยคือเส้นเลือดใช่ไหมคะ เส้นเลือดที่มาจาก artery นะคะ renal artery แล้วก็มาสู่ในส่วนของที่เป็นเหมือนกับตาข่ายนั่นคือ glomerulus นะคะ แล้วก็เป็นท่อของ Bowman capsule ต่อมา จากนั้นก็จะเป็นท่อส่วนต้นห่วงเฮนเล่ตรงที่เป็นโค้งๆลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ท่อขดส่วนปลายค่ะ ขวามือสุดที่เป็นเส้นลงมาแล้วก็เป็นเหมือนท่อมีแขนงแขนงอันนั้นคือท่อรวมค่ะ มาต่อกันที่หน้าที่นะคะ กรอง ดูดกลับ ขับออกทางปัสสาวะ โกลเมอรูลัสจะเป็นเส้นเลือดฝอย ผนังของหลอดเลือดฝอยนะคะ จะแนบชิดติดกับผนังด้านในของโบแมนแคปซูลเลยค่ะ โบแมนแคปซูลเมื่อกี้ที่เราเจอมาก่อนหน้านี้เนาะ มันจะเป็นโค้งๆที่เป็นตัวที่ต่อมาจากของอ่าเส้นเลือด artery เลยนะคะ กรองดูดกลับขับออกทางปัสสาวะ โกลเมอรูลัสจะเป็นเส้นเลือดฝอย คอยรับเลือดจาก renal artery กรองสารด้วยแรงดันที่มี ของเหลวนี้จึงมีค่าสูงกว่าใคร ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าเลือดซึ่งรับของเสียมาจากการเมตาบอลิซึมของเซลล์ต่างๆ ทั่วร่างกายเนี่ย จะเข้าสู่ไตทางหลอดเลือด renal artery นะคะ แล้วก็จะไปตามหลอดเลือดที่เป็นแขนงเล็กๆ เข้าสู่โกลเมอรูลัส ซึ่งโกลเมอรูลัสเนี่ยก็จะล้อมรอบด้วยโบแมนแคปซูล ทีนี้เนี่ยเลือดที่เข้ามาจากเส้นเลือดของ renal artery นะคะ มันมีเอ่อเป็นเส้นเลือดที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ ปริมาณของเลือดมันก็มาแรงเยอะใช่ไหมคะ แต่มันจะต้องมาต่อที่เส้นเลือดฝอยหรือเส้นเลือดที่แตกแขนงเนี่ย ซึ่งมันเป็นเส้นเลือดที่เล็กกว่า มันก็เลยทำให้เลือดที่ไหลเข้ามาในโกลเมอรูลัสเนี่ยเข้ามาได้มาก แต่ไหลออกช้า มันก็เลยทำให้แรงดันของเหลวในโกลเมอรูลัสเนี่ยมีค่าสูงกว่าแรงดันของของเหลวในบริเวณหลอดเลือดฝอยทั่วๆไป ซึ่งก็จะมีมากกว่าประมาณสองเท่าค่ะ กรองดูดกลับขับออกทางปัสสาวะนะคะ เมื่อสักครู่เราเห็นแล้วว่าโกลเมอรูลัสจะเป็นบริเวณที่กรองสารเนาะ ทีนี้มาส่วนของการดูดกลับ ดูดกลับคือ reabsorption ดูดกลับ proximal จับกลูโคสอะมิโน ก็คือท่อขดส่วนต้นหรือ proximal convolute tube นะคะ ก็คือเป็นท่อที่สามารถดูดกลับพวกสารต่างๆที่มีประโยชน์กับร่างกายนั่นเองค่ะ proximal จับกลูโคสอะมิโน สารถูกดูดกลับมากโข ก็คือเป็นบริเวณที่มีการดูดกลับสารที่มีประโยชน์กลับคืนสู่ร่างกายมากที่สุดค่ะ ห่วงเฮนเล่เฮโล ดูดกลับน้ำอีกที คือเฮนเล่แล้วก็เฮโลเนี่ยเฮโลเอาเป็นคำสร้อยเฉย ให้มันคล้องกับคำว่ามากโข เพราะนั้นบริเวณส่วนห่วงเฮนเล่นี่ก็คือเป็นบริเวณที่มีการดูดกลับน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ Distal convoluted tubule ปรับ พี เอช Collecting tube รวมน้ำ ฮอร์โมน ADH ทำงาน ส่งผ่านไปยังท่อไต Collecting ก็จะเป็นท่อรวมนะคะ ซึ่งท่อรวมก็จะเป็นการรวบรวมสารต่างๆที่เหลือเนี่ย แล้วก็จะขับออกไปทางท่อไตละ มาวาดรูปดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลอดเลือดที่นำเลือดนะคะ ที่ใช้แล้วในส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ย มาที่ไตก็คือหลอดเลือด renal artery ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Bowman capsule นะคะ ซึ่งในส่วนของ Bowman capsule เนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่ไปเชื่อมต่อนะคะ กับส่วนที่เป็นท่อขดส่วนต้น ท่อเฮนเล่ ห่วงเฮนเล่ แล้วก็ท่อขดส่วนปลาย แล้วก็ตัวท่อรวมค่ะ ส่วนเส้นเลือดสีแดงนะคะ ก็แทนเลือดฝอยนะคะ เลือดฝอยพวก artery นะคะ ส่วนสีน้ำเงินก็จะแทนเลือดฝอยที่เป็นพวก vein ค่ะ เป็น renal vein ซึ่งถ้าเราสังเกตหลอดเลือดนะคะ การดูดกลับของหลอดเลือดนี่ก็จะเป็นหลอดเลือดแดงที่ดูดกลับนะคะ ส่วนสารที่ถูกขับออกเนี่ยก็จะไปตามเส้นเลือดเวนค่ะ ค่ะ หลอดเลือดนี้คือหลอด renal artery ค่ะ บริเวณเส้นเลือดฝอยที่มี Bowman capsule ห่อหุ้มอยู่เนี่ยก็คือ glomerulus นะคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า glomerulus ช่วยในการกรองสารต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น glomerulus เนี่ยจะเป็นเส้นเลือดฝอยนะคะ เทคนิคการจำคือเราเห็นตัว R ในคำว่า รู ใช่ไหม ตัว R ก็ทำให้เรานึกถึง renal นะคะ แล้วก็ R มันก็ยังเชื่อคำว่า artery เพราะฉะนั้นตัว R ก็จะเป็น guideline ให้เรารู้ว่ารับเลือดมาจาก renal artery ค่ะ ค่ะ ส่วนที่โอบล้อม glomerulus อยู่ก็คือ Bowman capsule นั่นเองค่ะ ถ้าเราผ่าไตตามยาวนะคะ เราสามารถที่จะแบ่งไตออกเป็นสองบริเวณ บริเวณส่วนนอกเราเรียกว่า cortex C O R T E X นะคะ ส่วนบริเวณในนะคะ บริเวณส่วนในเราเรียกว่า medulla ค่ะ บริเวณของ medulla เนี่ยจะยื่นเข้าไปจรดกับส่วนที่เป็นโพรง โพรงก็กรวยไตก็จะไปเชื่อมต่อกับท่อไตหรือ ureter นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนที่เป็นท่อของหน่วยไตกันบ้างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยท่อขดส่วนต้นนะคะ proximal convoluted tubule นะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของห่วงเฮนเล่นะคะ Loop of Henle นะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็คือจะมีการดูดกลับน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ เราก็อาจจะจำแบบเฮนเล่ฮูเลฮูเลไปทะเลอะไรเงี้ยดูดกลับน้ำค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยที่มันขดไปขดมาก็จะเรียกว่าท่อขดส่วนปลาย distal convoluted tubule นะคะ ส่วนปลายท่อของท่อขดส่วนปลายจากหลายๆหน่วยไตก็จะไปรวมที่ท่อรวมก็คือ collecting duct นั่นเองค่ะมาทวนกันอีกรอบนะคะ ไตคือ kidney ทำหน้าที่ขับถ่าย ureter คือท่อไต ลำเลียงน้ำไป urinary ฉี่ออกทาง urethra medulla คือชั้นใน cortex ชั้นนอกใน ส่วนหน่วยไตคือ Nephron กรองดูดกลับขับออกทางปัสสาวะ โกลเมอรูลัสละจะเป็นเส้นเลือดฝอย คอยรับเลือดจาก renal artery กรองด้วยแรงดันที่มี ของเหลวนี้จึงมีค่าสูงกว่าใคร Reabsorption ดูดกลับ Proximal จับกลูโคสอะมิโน สารถูกดูดกลับมากโข ห่วงเฮนเล่เฮโลดูดน้ำกลับอีกที Distal ปรับ pH Collecting รวมน้ำฮอร์โมน ADH ทำงาน ส่งผ่านไปยังท่อไต คลองบ้างไม่คลองบ้างก็พยายามเนาะ แบบว่าเราได้จัดกระทำข้อมูลเราก็จะไม่ลืมค่ะ ทีนี้มาดูว่าการขับน้ำออกนะคะ หรือการขับปัสสาวะเนี่ยมันถูกควบคุมด้วยกลไกใดนะคะ หัวข้อนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการดูดกลับสารค่ะก็จะถูกควบคุมด้วยต่อมใต้สมองส่วนหลังที่ชื่อว่าไฮโปทาลามัสค่ะ ไฮโปทาลามัสทำหน้าที่หลั่ง antidiuretic hormone หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวาโซเพรสซินนะคะ antidiuretic hormone มีชื่อย่อว่า ADH ค่ะ ฮอร์โมน antidiuretic hormone นะคะ ซึ่งถ้าเราจะสังเกตว่าเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายของเสียเรื่องของของน้ำปัสสาวะเนี่ยมันจะมีคำว่ายูเรตลอดเลยนะ มันอาจจะมาจากสารที่แบบเป็นส่วนประกอบของปัสสาวะเรา มันก็คือสารยูเรียไง มันก็เลยเจอพวก ureter urethra อะไรเงี้ย urinary นะคะ อันนี้ก็เลยเป็นสารที่ antidiuretic hormone ค่ะ anti แปลว่าต่อต้าน ส่วน diuretic เป็นสารขับปัสสาวะ เพราะฉะนั้นฮอร์โมนตัวนี้ทำหน้าที่ต่อต้านการขับปัสสาวะนั่นเองค่ะ อีกชื่อหนึ่งของ ADH นะคะ ก็คือ vasopressin ค่ะ vasopressin หรือ ADH นะคะ จะเป็นสาร neurohormone ค่ะ neuro ก็แปลว่าระบบเกี่ยวกับระบบประสาทเนาะ เพราะฉะนั้น neurohormone ก็คือฮอร์โมนที่หลั่งจากเซลล์ประสาทนั่นเองค่ะ อ่ะมาดูกลไกในการควบคุมการดูดกลับน้ำของต่อมใต้สมองไฮโปทาลามัสแล้วก็สาร ADH กันนะคะ ถ้าน้ำในเลือดปกติเราเริ่มจากที่น้ำในเลือดปกติก่อนเนาะ ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ คือกรณีที่ร่างกายเราสูญเสียน้ำอาจจะในรูปของเหงื่อเราออกกำลังกาย หรือเราฉี่เยอะนะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเกิดการเสียเหงื่อไปน้ำในเลือดก็จะน้อยทำให้แรงดันในเลือดก็จะลดลง เพราะนั้นค่าออสโมติกก็จะสูงขึ้นค่ะมาทบทวนกันหน่อยว่าแรงดันออสโมติกคืออะไรนะคะ ออสโมติกเนี่ยก็คุ้นๆกับเรื่องเกี่ยวกับออสโมซิสเนาะ ออสโมซิสคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของน้ำจากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังน้ำน้อยโดยผ่านเยื่อบางๆนะคะ ทีนี้แรงดันออสโมติกล่ะ แรงดันออสโมติกเนี่ยเป็นแรงดันที่เกิดในการออสโมซิสเพื่อต้านการเคลื่อนที่ของตัวทำละลายผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ คือแรงต้านไม่ให้น้ำเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังน้ำน้อยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสารที่มีความเข้มข้นสูงๆ ก็คือแบบว่าหมายถึงว่ามีปริมาณน้ำน้อยนะค่าออสโมติกจะสูงนะ เพราะว่ามันจะต้องต้านไม่ให้น้ำจากอีกที่หนึ่งเนี่ยไหลมาที่ตัวเอง เพราะตัวเองมีปริมาณน้ำน้อย ดังนั้นเมื่อเราเสียน้ำออกจากเลือดไปโดยการเสียเหงื่อเสียฉี่เนี่ยน้ำในเลือดเราเหลือน้อยแรงดันออสโมติกเราก็จะสูงขึ้นนะคะ เอาให้ไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ส่วนน้ำสะอาดเนี่ยจะมีค่าแรงดันออสโมติกเนี่ยต่ำสุดค่ะ เมื่อน้ำในเลือดเนี่ยเหลือน้อยลงนะคะ ก็จะเกิดการกระตุ้นให้ไฮโปทาลามัสเนี่ยหลั่งสาร ADH มากขึ้น ก็คือหลั่งสารที่ต่อต้านการขับปัสสาวะ เพราะเราเนี่ยเสียเหงื่อออกไปเยอะแล้ว ถ้าปัสสาวะออกไปอีกเดี๋ยวเราไม่เหลือน้ำเลย เพราะนั้นก็เลยสั่ง ADH ออกมา หลั่ง ADH ออกมาเยอะๆ ก็จะทำให้ดูดน้ำกลับ เพราะนั้นพอดูดน้ำกลับก็มีน้ำในเลือดมากขึ้นนะคะ น้ำก็เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ตรงข้ามนะคะ คือว่าเราดื่มน้ำเข้าไปเยอะมากเลยเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อน้ำในเลือดมากนะคะ ก็จะทำให้เกิดการเจือจางนะคะ แรงดันน้ำก็จะเยอะ เพราะมีน้ำในเลือดมากนะคะ ค่าออสโมติกก็จะต่ำค่ะ ทำไมค่าออสโมติกต่ำ เพราะว่ามันไม่ต้องต้านทานน้ำจากที่อื่นที่จะไหลเข้ามาตัวมัน เพราะว่าตัวของมันเนี่ยมีน้ำเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแรงดันออสโมติกก็ต่ำค่ะ กรณีนี้ก็จะเกิดการส่งสัญญาณไปบอกทาลามัสว่าให้ยับยั้งการหลั่ง ADH นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหลั่ง ADH ออกมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปดูดน้ำกลับ เดี๋ยวไตจะดูดน้ำกลับ แต่ว่าในกรณีนี้น้ำมันมีเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยับยั้งการหลั่ง ADH นะคะ เพื่อที่จะให้ไตเนี่ยขับน้ำออกไปทางปัสสาวะนะคะ เมื่อไตยิ่งขับน้ำออกไปนะคะ น้ำในเลือดก็จะเป็นปกติค่ะ มาทบทวนกันอีกรอบค่ะ ในกรณีที่ร่างกายสูญเสียน้ำนะคะ เราจะมีการหลั่ง ADH นะคะ เพื่อกระตุ้นให้ไตเนี่ยดูดน้ำกลับนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเหลือน้อยก็ทำให้ออสโมติกมีค่าสูงขึ้นนะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าร่างกายเรามีน้ำเยอะนะคะ หรือแรงดันออสโมติกต่ำเนี่ย ก็จะเกิดการยับยั้งการหลั่ง ADH นะคะ เพื่อให้ไตขับน้ำออก แล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีน้ำในเลือดในสภาวะปกติค่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะ ถ้าสารที่มีความเข้มข้นมากหรือน้ำน้อยเนี่ย ค่าแรงดันออสโมติกจะสูงขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณที่มีค่ามากเนี่ย มายังบริเวณที่มีค่าน้อยนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะ หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจเรื่องการขับถ่ายของเสียของมนุษย์มากขึ้นนะคะ ซึ่งอวัยวะในการขับถ่ายของเสียของคนนั้นก็คือไตนั่นเองค่ะ